สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูผักลอยน้ำได้เนาะ ปลูกผักบนน้ำนั่นน่ะ ใส่ตะกร้าปลูกบนแพ แพที่ทำด้วยไม้ไผ่ เอาไม้ไผ่มามัดเรียงกัน แล้วก็ลอยน้ำสระ สระนี้มีความลึกประมาณห้าเมตร อันนี้ไม่ได้ปลูกเองไม่ได้เพาะ มีคนทำไว้ แต่ช่วงนี้ก็ได้ผลดีด้วยว่าไม่ช่วงนี้ไม่มีแมงมากิน ไม่ต้องกางมุ้งไม่ต้องอะไรเลย มีผักอะไรบ้าง ก็อย่างแรกนะ ผักผักกาดเขียวนะ ต้นกำลังน่าทานเลย แล้วก็ผักชีนะคะ แล้วก็ผักขะแยง เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ จริงๆแล้วไปยืนฝั่งนู้นน่าจะใกล้กว่าเนาะ มันมีอีกฝั่งหนึ่งของสระน้ำ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะคะ จุดนี้มันก็เป็นจุดที่เคยทำการปลูกผักนั่นแหละ แต่ว่าสวนค่อนข้างจะรกหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ได้ดูแลนะมัวแต่ไปทางอื่นช่วงหน้าน้ำหลากอะตรงนี้มันก็จะท่วมหมด เนี่ย ท่วมสูงเลย ตอนนี้น้ำมันลดแล้วไง หลังเกี่ยวข้าวน้ำมันก็ลด นี่เพื่อนๆ แต่อันนี้มันลึกนะเนี่ย นี่ผักกาดเขียวอันนู้น ด้านหลังนู้นน่ะ มันคือผักขะแยงนะ อันนู้นคือผักผักชีนะ ริมสุดฝั่งนู้นเป็นผักชี นี่ก็ผักกาดเขียว อันนั้นก็ผักกาดเขียวเหมือนกันนะคะ เหมือนกัน ก็เวลาจะเอาแพก็ดึง ดึงเข้ามา เวลาจะเก็บผัก ดึงแพเข้ามา เก็บเสร็จก็ดันเข้าไป ในกะละมังนี้ปลูกอะไรไม่รู้นะ <laughs> คนปลูกก็ต่างหาก คนทำคลิปก็ต่างหาก ผักชีนั่น เอาไปทำกับข้าวได้แล้วนะนั่นน่ะ เนี่ยทุกอย่างที่อยู่ในนี้มันพอไปทำกับข้าวได้แล้ว ผักขะแยงนะ ผักขะแยงตรงนี้ก็มี อันนี้ดิฉันปลูกเองนะ ดิฉันไปเอามาจากทุ่งนานี่แหละ นี่ เอามาปักปักไปนี่ มันจะได้เก็บง่ายหน่อย ตรงนู้นมันเก็บยากเนาะ ฉันกลัวตกน้ำ ในส่วนนี้ก็มีใบกะเพรานะ มีต้นบอนด้วย ต้นขนุน ต้นขนุน มะเขือ แล้วก็หญ้าบัว ต้นพริก แห้งหมดแล้ว มันไม่ค่อยได้รดน้ำ ค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ